คลองกระบี่ใหญ่นะครับ นี่มี แทงปลาด้วยนะครับ
สวยเลย
พี่กี่ตัวแล้วพี่ของพี่
ตัวเดียว
ตัวเดียวปลาอะไรครับ
ปลากด
ปลากดนะครับ นี่ก็ได้อีกหนึ่งแล้วนะครับ แถวนี้ปลากดเนาะพี่เนาะ
ปลากด
นี่นะครับ
มีปลากดปลาดุกปลาช่อนมีหมด
ปลากดปลาดุกปลาช่อนมีหมด
มีหมด
โอ้
เสียงไหมอ่ะ
นี่ครับโอ้
เราไปไกลไหม
นี่ครับป่าคลองกระบี่ใหญ่นะครับ
เราจะไปไหม
ไว้
เรายังบ้านเราเยอะแยะ
แบบนี้เลยนะครับ ก้มดูตามซอกเลยนะครับ นี่เราดูตามซอกไม้ใช่ไหมพี่
ตามซอกไม้ตามก้อนหิน
นี่ครับ
โอ้ยพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะครับหาไปเรื่อยๆนะครับ
หมูตายเปียกแล้ว พี่
แม่ น้ำใสไหลเย็นมากนะครับ
ติดตามไปเลย